สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า มาดูกันครัวที่บ้านสวนชายนาฟาร์ม วันนี้เรามีเมนูสุดแสนอร่อยแบบบ้านๆนะคะ เมนูกบทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีกระเทียม กระเทียมพริกไทยนะคะตำด้วยกันนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ และนี้ก็คือกบที่เราทำสำเร็จแล้วจ้ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำกระเทียมพริกไทยมาหมักกับกบนะคะ ส่วนรสชาติเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนชอบเลย ส่วนของเราเราก็จะใส่เกลือกับซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ โอเคค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ มาเลยจ้า มาทำขั้นตอนต่อไป อันดับแรกนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงในกระทะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ โอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็นค่ะ แล้วพอสักครู่ก็ตักใบมะกรูดขึ้นค่ะพอใบมะกรูดของเราได้ที่นะคะ เราก็เตรียมเอาไปพักไว้ตักออกจากกระทะเลยค่ะ พอทอดใบมะกรูดเสร็จนะจ๊ะ ต่อมาก็เตรียมเอากระเทียมลงทอดต่อได้เลยค่ะเราก็ทอดกระเทียมสักพักนึงนะคะ พอกระเทียมมันเหลืองได้ที่ก็ยกลงได้จ้ะ พอกระเทียมเราเริ่มเหลืองอ่อนๆนะจ๊ะ เราก็ต้องรีบตักขึ้นเลยจ้า ถ้าทำนานไปมันก็จะไหม้ ก็จะมีรสขม ก็ไม่อร่อยนะคะ ตักเลยจ้า หลังจากเราทอดใบมะกรูดกับกระเทียมเสร็จ ต่อมาเราก็จะมาทอดกบกันเลยค่ะ เราก็จะนำส่วนที่มันชิ้นใหญ่ๆอ่ะลงไปในกระทะก่อนนะคะ ก็คือชิ้นใหญ่มันก็จะอาจจะสุกช้า เราก็เลยต้องใส่ชิ้นใหญ่ไปก่อนจ้ะ กบนี่ก็จะหมักไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ โอเคค่ะ โอ้ยน้ำมันกระเด็น โอเคนะคะ ค่ะ หลังจากที่เนื้อกบกระเทียมของเราได้ที่นะจ๊ะ เราก็เตรียมยกใส่ถ้วยใส่จานได้เลยจ้า จ้า พอกบเราทอดเสร็จแล้วก็หน้าตาสวยงามมากเลยนะ ต่อจากนั้นก่อนจะรับประทานนะคะ เราก็นำกระเทียมที่เราทอดกรอบอร่อยแล้วมาโรยเลยจ้า โรยโรยโรยให้ทั่วเลย เยอะๆเลยยิ่งดีนะคะ คนไหนชอบก็ใส่ไปเยอะๆค่ะ ความอร่อยมันอยู่ที่กระเทียมทอดนี่แหละค่ะ หอมกระเทียม แล้วก็กรอบแก้มกับกบค่ะ ต่อไปก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ มันก็สร้างความหอมให้กบทอดกระเทียมพริกไทยเราจ้ะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวไปรับประทานได้เลยจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ โอเคจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไป บายบาย